หนุ่มแดนพาสองครอบครัวฉลองวันเกิดให้แพตตี้ค่ะ เรียกได้ว่าแฟนๆต่างก็กำลังรอให้คู่นี้เขามีความสมหวังกันสักทีละค่ะสำหรับความสมหวังที่ว่าก็คงจะเป็นงานแต่งงานที่เมื่อไรนะจะมีข่าวดีออกมา แต่ล่าสุดนี้เพิ่งจะผ่านวันเกิดของแพตตี้มาหมาดๆค่ะ แฟนหนุ่มเขาก็ได้มีการโพสต์ภาพ เป็นภาพของสาวแพตตี้ที่นั่งอยู่บนเรือยอชต์พร้อมกับมือนั้นจับมือกันไว้กับหนุ่มแดน พร้อมแคปชั่นว่าจะจับมือหนูไว้เพื่อมองรอยยิ้ม และตารูปสระอิที่มีความสุขของหนู แบบนี้ตลอดไปนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะคะ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้าไปแซวเขาว่าต้องมีแหวนแล้วละจ้า แต่ก็ยังคงเป็นแค่การแซวเล่นๆแบบขำๆไม่จริงจังค่ะ จนกระทั่งหนุ่มแดนเขาได้มีการโพสต์คลิปผ่านทาง YouTube ที่ทำด้วยกันทางคู่ โดยเป็นการที่หนุ่มแดนทำเซอร์ไพรส์วันเกิดแพตตี้เหมาเรือยอชต์พาไปเที่ยวทะเลพัทยาพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว ใช่จ้ะสองครอบครัวช่างเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆค่ะ